สวัสดีทุกท่านทุกคนตอนนี้กำลังสิขี่เรือไปปู่อือลือเด้อครับเด้อ
เพิ่นสุกไปยากจังเขาพี่กันเนี่ย
เพิ่นจังบ่ขึ้นมานำบัด
ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นมานำเฮาไปบ่เป็นเลยเด้ เออแนวไผ่อยู่ไสบ่แนวไผ่ โอ้ย
แต่ก็ฮอดนั่นแล้วเฮา
ไปเที่ยวแม่ไปเที่ยวแม่ โอ้ยไพ่แม่ของตัวเขาอันนั้นฟังแม่ ไปเที่ยวแม่ บ่มีแม่บ่มีเรือลากแม่มา โอ้ยว่าซั่น
สวัสดีครับ
เปิดให้เพิ่น ได้หลายร้อยล้านวิวในเด้อปู่เด้อสาธุ บูชาพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาว่าเลยเอาธูปหวยเฮามีบ่นี่
จุดแล้วครับ
จุดแล้ว โอ้ สาธุอบูชาพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาว่าเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามินะโมโล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอขมาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอขมาคุณบิดามารดา ขอขมาพ่อปู่อือลือราชา พญานาคราช นาคีนาคา ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะบูชา พานบายศรีดอกไม้ธูปเทียน
พานบายศรีดอกไม้ธูปเทียน
ลูกหลานอาจประมาทพลาดพลั้ง
ลูกหลานอาจ
หรือล่วงเกินท่าน
หรือล่วงเกิน
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกาย
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจ
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจา
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้า
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติ
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี ขอให้พ่อปู่แม่ย่า
ขอพ่อปู่แม่ย่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอได้โปรด
ขอได้
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้กับลูกหลาน
ให้
ที่มาในวันนี้
ที่มา
ทุกทุกภพทุกทุกชาติด้วยเถิด สาธุ ตั้งใจเอาสิ่งไม่ดีออกไปก่อน สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ โรคภัยไข้เจ็บ ขอให้หายออกไป กับกลิ่นธูปควันเทียน
กับกลิ่นธูปควันเทียน
เมื่อกลิ่นธูปควันเทียน
เมื่อกลิ่นธูป
จางหายออกไป
จางหาย
ขอให้พ่อปู่แม่ย่า ได้โปรดเมตตา ประทานพร
ประทานพร
เอหิโอ ประทานพร นะโมเม
นะโม
สัพพะพุทธานัง
สัพพะพุทธา
ภูมะเทวานัง
ภูมะเทวา
อือลือราชานัง
อือลือราชา
นาคีนาคานัง
นาคีนาคา
ธูปะทีปะจะบุพพัง ธูปะทีปะจะบุพพัง สักการะวันทะนัง
สักการะ
โภชนานัง
โภชนานัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
เอหิสังฆัง
เอหิ
ปิโยนาคะ
ปิโย
สุปันนานัง
สุปัน
นะมามิหัง
นะมา
กายะวาจาจิตตัง
กายะวาจาจิตตัง
อะหังวันทา อือลือนาคราชราชา
อือลือนาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเช
เมตตัญจะ
เมตตัญ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตตัง
ขันธปริตตัง
สาธุ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลเอาให้แม่นนะบัด ชื่อนามสกุล อายุ มาจากบ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด
208 ตำบล
มือแตะ
โชคเด้อ
แตะ มาน้อมถวาย
มาน้อม
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะ
พานบายศรีเปิดโชคเปิดทรัพย์
พานบายศรีเปิดโชคเปิดทรัพย์
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
น้ำดื่มน้ำสี
น้ำดื่ม
ผลไม้มงคล
ผลไม้มงคล
จักอย่าง ผลไม้มงคล
ผลไม้มงคล
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
มาน้อมถวาย
มาน้อม
เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชา
เพื่อ
ขอบูชาพระปู่อือลือราชา
ขอบูชาพระปู่ราชา
พญานาคราช
พญานาค
นาคีนาคา
นาคี
ขอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอได้โปรดจงรับ
ขอได้โปรด
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
คณะลูกหลาน
คณะลูก
ได้น้อมนำมา
ได้น้อม
ถวายพ่อปู่แม่ย่า
ถวาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อเป็น
และความสุข
และความ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
วางไป เมื่อท่านรับแล้ว ขอได้โปรดเมตตา
ขอได้โปรด
ประทานพรอันประเสริฐ
ประทานพร
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชค
เปิดอำนาจ
เปิดอำนาจ
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
เปิดบารมี
เปิดบาร
เปิดดวงเศรษฐี
เปิดดวง
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย
เปิดสิ่งดี
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
มาสู่ตัว
เปิดทิศเปิดทาง
เปิดทิศเปิด
เปิดท้องพระคลัง
เปิดท้องพระคลัง
เปิดวังบาดาล
เปิดวัง
ประทานทรัพย์สมบัติ
ประทานทรัพย์
เพชรนิลจินดา
เพชรนิลจินดา
โชคลาภวาสนา
โชคลาภวาสนา
ให้กับลูกหลาน
ให้กับลูกหลาน
เปิดให้บังเกิด
เปิดให้
ความสุขความเจริญ
ความสุขความ
ให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม
ให้มีเสน่ห์เมตตามหา
ขอให้บังเกิดโชค
ขอให้บังเกิดโชค
ลาภ
ลาภ
ความสำเร็จ
ความ
ความร่ำรวย
ความร่ำ
ขอให้ลูกหลานโชคดี
ขอให้ลูกหลานโชค
มีเงินมีงาน
มีเงินมี
หลั่งไหลเข้ามา
หลั่งไหล
อย่าได้ขาดสาย
อย่าได้
ที่ต้องการสิ่งใด
ที่
ก็ขอให้สมหวัง
ขอให้สม
ดังตั้งใจ
ดังตั้ง
อุปสรรคโพยภัย
อุปสรรค
อย่าได้แผ่วพาน
อย่าได้แผ่วพาน
อธิษฐานส่วนตัวนะครับ เอาเลย เอาส่วนตัว อยากได้ตัวใดเอาเลยส่วนตัว ลูกหลานมาถวายเครื่องสักการะ เปิดให้แม่นเด้อปู่เด้อ เปิดเลขตัวนี้ให้ FC เพิ่น ผู้ใดเข้ามาชมก็ขอให้ร่ำให้รวย ถูกปักนะครับเนาะ กลับเข้ามา
ปักแล้ว
เนี่ย
เอาโปรยดอกไม้ โปรยดอกไม้
โปรยดอกไม้นะ
แบ่งกันโปรยก็ได้นะครับเด้อ เอามือซ้ายโปรยนะครับเนาะ เพื่อให้มันผ่าน ซ้ายโปรยออก สาธุ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาสสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สาธุ ขอให้ลูกหลานร่ำรวยรุ่งเรืองเหมือนกับดอกดาวเรืองที่ลูกหลานโปรยออกไปเด้อปู่เด้อ ธุรกิจการงานการทำธุรกิจยูทูบก็ขอให้สำเร็จทุกประการ ให้มีคนเข้ามาติดตามแสนเป็นล้านนะปู่เด้อ มีน้ำบ่นี่
ครับ
เอาน้ำมาก่อน กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญ ค่อยๆ รินเด้อ สาธุ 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 ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สาธุ อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอส่วนบุญที่ลูกหลานได้ถวายพานบายศรี ดอกไม้ธูปเทียน ผลไม้มงคล ขออุทิศส่วนบุญนี้ไปถึงพ่อปู่อือลือ ราชาพญานาคราช นาคีนาคา ย่าแก้วกัลยาเทวี เทวดาเจ้าทั้งหลาย ทุกหมู่เหล่าพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ผู้รักษาบึงโขงหลงแห่งนี้ทุกทุกท่าน พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี เมื่อท่านได้รับบุญแล้วท่านได้มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ได้ถึงสุขและขอให้ท่านสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ขอให้ประสบพบเห็นซึ่งเมืองสวรรค์ทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สำเร็จทุกประการ
เห็นแล้ว 70 พี่น้อง เลขตัวที่สามยังบ่ทันเห็นครับ 70 มาแล้ว
7447 บอกเลขลาวออกไปแล้ว
เลขตัวใดเนาะ ตัวที่สามนี่เนาะ
มาขยับเข้ามานะครับ เดี๋ยวตาเปิดให้เข้ามา เปิดช่องยูทูบให้ทุกคนนะ
ได้ไหมคะ
ขยับเข้ามานะครับ ขยับมา เอาเก้าอี้มานั่ง มาเลย นั่งเป็นลงมาให้ตาเปิดให้ นั่งใกล้ๆ ปู่โลด ถ้าอยากได้โชคลาภนำปู่นี่นะ เอานำปู่โลด ขยับเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้ตาเตะถึง ขยับเข้ามา ท้าวเวสสุวรรณผู้ที่มีทรัพย์หลายในจักรวาล ขอได้โปรดเกตเมตตามาประทานพร มาเปิดโชคเปิดทรัพย์ มาเปิดบุญ มาเปิดวาสนา มาเปิดบารมี มาเปิดดวงเศรษฐี มาเปิดดวงมหาเศรษฐี มาเปิดทิศเปิดทาง เปิดให้เงินไหลมากอง เปิดให้ทองไหลมา โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา ธุรกิจการงานหลั่งไหลเข้ามา <coughs> สาธุ สาธุ พุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พุทธังจงบังเกิด ธัมมังจงบังเกิด สังฆังจงบังเกิด เปิดโลก โลกวิทู วิโสทยิ สหัสสเนโต ทิวินโท ทิปจักขุง วิโสทยิ นะ เปิดโมเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา พุทธเจ้าสักไม้ เปิดหู เปิดตา เปิดอายตนะทั้งหก รูปขันธ์ทั้งห้า เปิดธาตุทั้งสี่ เปิดอินทรีย์ทวารอาการ 32 เปิดรูป เปิดนาม เปิดธรรม ศีลภาวนา เปิดครูบาอาจารย์ผู้มีคุณ เปิดบุญกุศลอันมากนัก เปิดทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล เปิดสารพัดการแก้วแหวนเงินทอง เปิดข้าวของเครื่องใช้ เปิดมั่ง เปิดมี เปิดดี เปิดงาม เปิดธุรกิจการเงินการงาน เปิดการค้าการขาย เปิดธุรกิจออนไลน์ ขอให้ยอดขายทะลุเป้าร้อยล้านพันล้าน เปิดให้ได้โชคได้ลาภ เปิดอำนาจวาสนาอันกล้าแกร่ง เปิดตำแหน่งหน้าที่ยศศักดิ์บารมี เปิดสติและปัญญา เปิดบุญญาบารมี เปิดสิริมงคล เปิดลาภพูนผลทวี เปิดเศรษฐีผู้ใจบุญ เปิดหนุนดวงชะตา เปิดให้มีอายุทีฆามั่นยืนยาว เปิดให้เข้าถึงพระธรรมอันประเสริฐ เปิดให้ดวงตามองเห็นทางโลกและทางธรรม เปิดให้บังเกิดความสำเร็จ ความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จทุกประการทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ
สาธุ
ต้องเปิดนะครับเนอะ นี่ อายตนะทั้งหกคือตัวนี้ ลูบออก เปิดเบิ่งเนาะ เปิดเอาเงินเอาเนาะ เปิดให้งานมันเข้าดู เปิดคำเว้าคำจา เปิดตัวใดที่ขอให้สมหวังดังปณิธาน ทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องกิจการครอบครัว ขอให้มีความสุขความเจริญมั่นคงลงตัว ขอให้มีโชคมีทรัพย์แก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดา เงินตราต่างประเทศ เงิน ร.9 ร.10 หลั่งไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ บัญชีธนาคาร วันละหมื่นละแสนละล้านหลั่งไหลเข้ามา โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา แก้วแหวนเงินตราหลั่งไหลเข้ามา ร.9 ร.10 ไหลเข้าเด้อปู่เด้อ เต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านทุกท่าน โดยสำเร็จทุกประการ สาธุ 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 ขอพระปู่อือลือราชาพญานาคราชนาคีนาคา ขอได้โปรดเมตตาเสริมพุทธคุณธรรมคุณ ให้ดอกดาวเรืองเป็นสิริมงคลเด้อปู่เด้อ ลูกหลานใส่กระเป๋าไว้ ไปทางใดก็ขอให้มีแต่โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา เมตตาคุณังอรหังเมตตา เมตตาคุณังอรหังเมตตา นะจงบังเกิดให้เป็นเมตตามหานิยม โดยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะมะอาอุอุอามะนะชาลิติ นะเงินไหลมากอง นะทองไหลมา โชคลาภให้หลั่งไหลเข้ามา แก้วแหวนเงินตราหลั่งไหลเข้ามา อำนาจวาสนาหลั่งไหลเข้ามา นะให้ลือโมเฮรันพุทธสนันโทโรกาตาชื่นชมภิรมย์หรรษายะ จงบังเกิดให้เป็นเมตตามหานิยม ด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะมะอาอุอุอะมะนะชาลีติ นะเงินไหลกอง นะทองไหลมา โชคลาภไหลมา นะชาลีติ เพ็งเพ็งพาพา หาหาลือลือ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกเลขถูกหวย มีเงินมีงาน มีบ้านมีรถ หมดหนี้หมดสิน มีกินมีใช้ ร้อยล้านทุกท่านด้วยเทอญ สำเร็จทุกประการ ใส่ให้พวกนี้เต็มกระเป๋าเลย
กระเป๋า กระเป๋าแม่มาแต่กระตา
704
07
อันนี้นี่
704 แล้วเลขธูป
สองเลข เลขไทย เลขลาวออก 12 21 ออกอีก 912 กลับกันอยู่เด้อ
71 เหรอ
ชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ เอา คลิปนี้แอดสวัสดีกันเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม